ครับก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มากันในวันนี้ขอบคุณจริงๆก็ได้ยินว่าลิสต์มากันสี่ร้อยกว่าคน นะครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยที่ที่มากันนะครับผมดีใจมากๆเพราะว่าบางคนก็อาจจะเคยดูแล้วด้วยใช่ไหม แล้ววันนี้รอบนี้ก็มาดูอีกอีกรอบรักจากใจก็มาดูด้วยใช่ไหม ขอบคุณมากเลยที่มาอุดหนุนผลงานของบ้านผมนะครับนั่นก็คือ Exact นะครับแล้วก็หวังว่าเผื่อผมมีละครเวทีก็หวังว่าทุกคนจะมาดูเหมือนกันนะ ก็รู้รู้สึกว่ามีโปรเจกต์มาเหมือนกันนะครับผม ครับผมก็เรื่องเอ่อต่อจากมิสไซง่อนเนี่ยคือมิสไซอั่ว ผมจะรับบทเป็นไส้อั่ว นี่ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากเลยที่มากันนะครับได้ดูร้อยเอ็ดได้ไปกันหรือเปล่า ดีใจบางคนอาจจะไม่ได้ไปผมก็ไปดูคลิปได้ไปดูที่คลิปได้ เมื่อวานนี้ ผมได้ไปถ่าย เอ็ม วี กับบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเขาบ้านบ้านนั้นเป็นบ้านที่ทำเพลงให้กับเราคือคือบ้านหลังใหม่ของเราเหมือนกันคืออัพจีเขาฝากมาบอกว่าพวกเราน่ารักกันมากไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนที่แบบส่งไปขอบคุณเขาทวิตไปขอบคุณเขาบางคนก็เอาเอ่อของฝากไปให้ทางทีมงานเขาเขาก็ดีใจมากถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วก็สนุกมากๆถ้ามีเวลาผมคงได้พาเพื่อนๆในวงผมมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักนะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ได้ยินว่าในรอบของคนอื่นๆมีถามคำถามมาด้วย ถามกันกี่คำถามนะ ครับผมเอาละเรา เรามาเล่นทายคำถามกันไหม นะอ๋อให้เขาถาม ครับผมครับผมมีใครอยากจะถามอะไรไหมครับ ครับผมครับผมเสื้อเขียวนะเสื้อเขียวนะ ครับผม เสื้อ คือเสื้อเนี่ยก็บอกตรงเลยยังไม่ซักนะครับ แต่ว่าเสื้อยืดข้างในเสื้อยืดข้างในผมซักแล้วแต่ที่ผมยังไม่ซักเสื้อตัวนี้เพราะว่าผมผมกลัวเก่า ครับผมผมก็เลยยังไม่ซักเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าใส่ครบครั้งที่ห้าผมจะซักแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมให้อภัยผมนะครับผมครับผมคนต่อไปครับผม อ๋อคนนี้ชื่อเมฆครับเป็นเพื่อนผมเองยังไม่มีแฟนครับผม อ๋อไม่ใช่คำถามไม่ใช่คำถามถามใครครับถามว่าอะไรครับ อะไรนะครับ สำหรับพี่แล้วผมไม่เคยรู้สึกหนัก เดี๋ยวเดี๋ยว ลิศลิศเป็นน้องชายที่ผมรักนะครับลิศเป็นน้องชายที่ผมรักเป็นน้องที่ผมรักมากๆเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าแฟนคลับโนลิศนี่ขี้หน่อยมาก นะครับ เรื่องอะไร ผมไม่เชื่อหรอกขี้หน่อยเนี่ย ทางทวงทวิตเนี่ยเห็นผมขึ้นรูปคู่ใครเนี่ยเอาละส่งมาแล้ว เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเตี้ยน้อยใจนะเดี๋ยวตัวเล็กน้อยใจนะ โอ้ ลิศเนี่ยยังไงผมก็รักเขาอยู่แล้วเขาเป็นน้องชายผม เอาละผมคำถามข้อที่สามครับ
คำถามข้อที่สามอ่ะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ร้องเพลงมันเป็นคำถามไหมเนี่ย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม เอาเพลงที่คิดว่าทุกคนคงจะรู้จักกันดีนะครับผม ฉัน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 เคยใจหรือเปล่า ฉันมันจะเจอไม่เบาจมูกยาวๆรูปร่างนี้มีเขี้ยวใต้เราเรียกว่า มีหูมีตา ใช่ใช่ใช่พอแล้วพอแล้วครับผมครับผมคำถามข้อที่สี่ครับผมคำถามข้อที่สี่ หนึ่งสองยกมือ เสื้อน้ำเงินครับผม เสื้อน้ำเงินเลย อยากจะถามอะไรผมตอบทั้งหมดคุณแม่ผมชื่อสุดมโชยชื่อเล่นชื่อไม้ ผมครับ ข้อที่สี่ อะไรนะครับ ผมคือ ผมวันนี้ผมบอกแบบตามตรงเลยนะ ผมเป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงมาก เวลาที่ผมจะใช้คำว่าแฟนกับใครเนี่ยคือผมผมหวังแต่งงานเลยนะ แต่ว่าดังนั้นเนี่ยมันต้องดูให้ดีหน่อย ตอนนี้ยังไม่มี ครับผม คือพูดง่ายๆคือหัวใจผมว่าง ครับ ครับผมคำถามข้อที่ห้า
เอาคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะเมื่อกี้เนี้ยที่จะถามอ่ะถามสิคะ
คำถามข้อที่ห้า
ถามว่าอะไร
ครับ ครับผม เมื่อไหร่จะเดินแบบหล่อๆสักทีอันนี้เนี่ย ครับผม อันนี้ผมบอกตรงว่ายากกว่าละครเวที คือผมห้ามไม่ได้จริงๆครับคือเราไม่รู้จะฝืนยังไงเวลาที่เราเดินแล้วมันมีมีมีคนมากรี๊ดอ่ะมีคนมายิ้มให้แล้วเราต้องทำเป็นแบบ เรา เราไม่เห็นใครเราเราก็เลยรู้สึกว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราเดินอย่างนี้แล้วมันทำให้งานไม่ดีเนี่ย ให้เขาจ้างคนอื่นดีกว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดจ้างเราเราจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาซีเรียสจริงๆถ้าเป็นงานที่ต้องเป็นแบบเป็นแผนจริงๆผมจะเดินให้ได้ครับผมเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าคนเรามันตั้งใจทำอะไรแล้วมันทำได้หมดทุกอย่างครับครับผม ครับผมข้อที่หกครับผม โอ้ เอาเป็นว่าผมผมแกะปอก ไอโฟน สีชมพู ผมไม่ถามครับ ข้อที่หก
ระหว่างงานเพลงงานละครกับหนังอันไหนที่โน่คิดว่าชอบแล้วก็ทำแล้วมีความสุขมากที่สุด
ครับผมระหว่างงานเพลงงานละครกับหนังจริงๆแล้ว จริงๆแล้วผมผมชอบแล้วก็รักหมดเลยนะครับยิ่งอย่างอย่างละครเนี่ยผมก็เพิ่งได้มารู้ว่าความสุขของการที่เราได้ไปเป็นคนอื่น ได้ไปเล่นแล้วก็คนอื่นได้มีความสุขได้อินตามไปกับเราอ่ะเราก็รู้สึกสนุกนะครับแต่ส่วนเรื่องงานเพลงตอนนี้ยิ่งมันแล้วก็สนุกมากเลยคือได้ทำตามสิ่งที่เรารักมากๆคือได้มารวมกันกับวงที่เขาชอบเพลงแนวเดียวกันกับเราแล้วก็พอมีเวลาว่างเราก็นัดไปซ้อมกันแล้วก็เพื่อจะโชว์ให้กับคนอื่นเห็นว่าวงเราเจ๋งขนาดไหนก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกับกับทุกๆงานเลยครับครับผมคำถามข้อที่เจ็ดครับผม ครับ มีแฟนคลับจากเมืองจีนต้องการให้ผมไปเมืองจีน คือว่า ถ้า ผมเนี่ยตามทวิตเตอร์นะครับมีมีคนหนึ่งครับมีพี่กิมาหรือสักอย่างนะครับ วิกิมาวิกิมาผมจะบอกว่าวิกิมา I need you คือว่าผมเห็นเขาส่งมาตลอดเราได้อ่านตลอดแต่ว่า ใจเราเราก็อยากจะส่งเป็นภาษาอังกฤษกลับเข้าไปแต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าเราส่งไม่ได้นะแต่เราอยากจะแบบส่งภาษาไทยไปนะจริงๆก็อยากส่งภาษาไทยให้เขาศึกษาภาษาของเราด้วยอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่มีแฟนคลับจีนที่นู่นทำเว็บให้เราด้วยฝากขอบคุณเขาด้วยนะครับ เว็บ International ครับผมผมรู้สึกภูมิใจครับดีดีใจมากๆเรามีแฟนคลับลาวด้วยนะ เราเราใช่มีแฟนคลับหลายๆที่ดีใจดีใจ ครับผมครับคำถามต่อไปคำถามข้อที่เท่าไหร่นะครับแปดใช่ไหม อันนั้นเป็นคำถามที่เก้าแล้วกันนะน้องเดี๋ยวเป็นคำถามที่แปดครับผม ละครเวทีวันนี้ชอบฉากไหนที่สุดผมบอกตรงเลยว่าผมมารอบแรกผมประทับใจในตัวของเอนจิเนียร์มาก คือคิวคิวมากจริงๆที่เล่นที่เล่นเก่งมากๆเลยแต่ว่าฉากที่ประทับใจของวันนี้มันคือฉากที่ผมได้เห็น คือฉากที่ซิลวี่ มาซื้อโรตี ซิลวี่มายืนซื้อโรตีหลายๆคนถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้เลยต้องมาดูอีกรอบหนึ่งแต่ผมสังเกตคือว่าผมมองว่าเมื่อไหร่น้องผมจะออกมาแล้วทำไมต้องเป็นน้องผมที่ต้องมายืนรอซื้อโรตี คือผมเดี๋ยวนี้ต้องคุยกับผู้กำกับนะ ต้องคุยกับผู้กำกับครับผมต่อไปคำถามข้อที่เก้าน้องชายน้องชายว่ามาเลย ได้เลยงั้นรอรอแป๊บนึง หนึ่งสองยก เอาเป็นว่าให้สองคนรวมกัน อินสตาแกรมอัพรูปทุกวันเลยได้ไหมอันนี้ผมจะไม่โกหกทุกๆคนนะครับผม อินสตาแกรมตอนนี้ผมกำลังหัดเล่นอยู่ แต่ว่า หมูโตโน่ยี่สิบเก้าเนี่ยนั่นคือของผม นะครับผมโดยที่ตอนนี้คนที่คอยโพสต์ตามที่ผมบอกกับผมขอคือพี่ปอ นะครับผมแต่แต่เรื่องของเออเขาเรียกว่าอะไรอะโพสต์หรือว่า follow หรือ follow ใครหรืออะไรเดี๋ยวผมขอศึกษาแป๊บหนึ่ง ทำไมถึงเล่น อินสตาแกรม คือว่าคนที่มีความไฮเทคอย่างผม ผมคิดว่าถ้าเราศึกษาศึกษาไว้ไม่เสียหายนะครับผมเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็เริ่มจากลูกคิด ลูกคิดมาก็เป็นเครื่องคิดเลขแล้วก็เป็นเพจเจอร์ตอนนี้ก็มามาพัฒนาแล้วครับผมก็คือ สอนลิฟ คือว่าลิฟเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะสอนยาก เดี๋ยวต้องต้องต้อง ขอขอเวลาที่ต้องไปไปสอนเขาหน่อย เนี่ย เนี่ยเวลาพูดอย่างเงี้ยแล้ว โหหนักมากโนลิฟเนี่ยหนักมาก ไปคอนเสิร์ตไหนเจ้าภาพตายเกลี้ยง โนลิฟเนี่ย อ่ะต่อไปอ่ะข้อถามข้อที่สิบใช่ไหมครับข้อที่สิบ ครับ
จะไปหาลิศเฮียมีเฮียมีอะไรจะฝากถึงน้องชายไหม
จะไปหาลิฟ ฝากอะไรถึงน้องชายไหม ก็ ฝากบอกเพราะว่าล่าสุดที่ได้ไปร้อยเอ็ดขอบคุณมากบรรยากาศเหมือนที่บ้านเลย นะครับ คุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็แฟนๆที่อยู่ที่นู่นต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากรักลิฟมากๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ สิ่งที่สำคัญที่ผมฝากไปบอกเขาเลย เขายืมเงินผมเล่นเกม เป็นจำนวน สี่พันเจ็ดร้อย บาท เขาได้พวงมาลัยมากกว่าผมทำไมเขายังไม่ยอมใช้หนี้ผม แต่ไม่เป็นไรไม่ว่าที่จะจ่ายหรือไม่จ่ายพี่น้องเป็นเหมือนหัวใจพี่อยู่แล้วพี่ ไม่ต้องไม่ได้ ครับผม ก็หวังว่าถ้าปีหน้า มีคอนเสิร์ตผมลิศจะมาให้ผม บอกว่า ครับครบสิบครบสิบคำถามแล้ว ครับ สงสัยวันนี้เราคงต้องลาจากกันแล้ว ครับผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนกลับบ้านปลอดภัยการที่ผมมีแรงทำงานทุกวันนี้ได้ เป็นเพราะว่าทุกๆคนไม่มีทุกๆคนไม่มีผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับลิฟด้วยที่มาในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวรอดูรอดู เอ็ม วี นะ นี่วันเนี้ยผมผมไปผมไปสัมภาษณ์หลายหลายเล่มเลยลองอ่านดูนะพูดถึงพวกเราด้วย